สาม ไม่นานก็
สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้าน วันนี้นะครับน้องออยนะครับ จะเป็นพระเอกในช่องของเราครับนี่ครับ รูปหล่อครับผมวันนี้
นอนลงเร็วนอนลง นอนลง
นี่จะพาน้องทองสุขครับ ครับ
ให้
ครับ
การ
เล่นด้วยกันครับ พระเอกของเราน้องทองสุขนะครับ นี่ครับ น้องออยครับ รูปหล่อด้วยกันทั้งสองเลย กำลังทำความสะอาดครับ วันนี้อาบน้ำให้ น้องทองสุขครับ เดี๋ยวจะพาเดินเล่นนะครับ
นานเรื่องอ่ะ
นี่
คือกัน
ใส
นี่คือกันนี่บ่ สงสัยยังบ่ทันอยากเล่นน้ำ
<laughs> ไว้ก่อนหนูพันล้านวันนี้ไว้ก่อนลูก
เอาไปทางไหน
ฮะ
เอาไปทางไหน
เอา
มาข้างหลังนี่จะได้
โค้งรอบ โค้งรอบบ้านโอเคครับ
มามามา
เดี๋ยวพาเดินอ้อมบ้านนะครับ
ต้องสูงมามามา เก็บ เก็บ เก็บ
เห็นเป็นคือพันล้านมั้ง
จะปล่อยไว้
ฮะ
จะปล่อยไว้
จะสีไหมจะสีไหมไอ้ ก็จะสีไหมให้สายถือเองจะสีไหม
บ่ได้ดอกป้าเลยแล้วคันคุณบ่ถือนำ ลองมึงแล้ว
ไม่ใช่
เห็นเคยเห็นเจะเห็นอยู่
คอใหญ่คอใหญ่
นี่โอ้ไหม มา
ครับนี่ครับพี่เลี้ยงฝั่งน้องไอซ์นะครับ นี่ทำความสะอาดให้แล้ว ช่วงเย็นครับ ตอนนี้ ไปเซลน้องเลยนะ บางหนึ่งเนี่ยเนมเห็นนี่
เออจับเอง
จับหยังหนึ่ง
จับตู
นี่ไหมนี่ไหม จะสิไหมเออ ให้เก็บถือ ให้เก็บถือก่อนเออ เออนะเออนะจูงตัวเองไปเลย เออ ไปใส่
ปาก
เอา
มาบ่ต่างบ่ไป บอกแล้วว่าปล่อยบ่คือพัน
เก็บถือก่อน โอเคเอามื้อนี้สิตลกให้เบิ่ง
เก็บ เก็บเออ มา
วันนี้จะพาทำตลกให้ดู เอา ไปแล้ว เอาจูงตัวเองไปแล้ว <laughs> ทองสุก เรียบร้อยมากครับ น่ารักมากครับนี่ครับ ลูกพ่อหนุ่มสุรินทร์นะครับ น่ารักมากเลย นี่ครับ อันนี้พี่เลี้ยงไม่ได้จับนะครับ นี่พี่เลี้ยงชูแขน นี่ครับ นี่ครับ จับเองนะครับ
ย่าน 4 คูณ 100 พอดี นั่นไปแล้วมั้ง โอ้ ย่านแล่น
เอา
เก็บ
จับถือไปเลย เออ ตามไปเลย
เอ๊ะ เก็บมา เก็บ
รู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ย
บ่อยากกิน ตามมา ตามมา
เดี๋ยวเราจะให้น้องนะครับ ไปที่แปลงหญ้านะครับผม นี่ครับ ในที่สุดก็มาถึงแล้ว พี่เลี้ยงนี่ อารมณ์มุนฉิวแล้ว <laughs> พาเดินไกลครับ <laughs> เอาเลย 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 กินตามสบายเลย อาบน้ำสองเทื่อแล้ว เอาเลย เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลย เข้าป่าเลย พี่เลี้ยงพาเข้าไปเลย
ปิดมือ มา มา มา
เอาเลย เอาเลย พี่เลี้ยงพาเข้าไปเลย ตามสบายเลย
เลย
พี่เลี้ยงเมื่อยอารมณ์ฉิวแล้ว <laughs> มันเหงื่อแตกแล้ว <laughs> บ่ไหวแล้ว
ตั้งนี่ก็บ่เมื่อยง่ายเฮ้
อาบน้ำสองเทื่อแล้วนี่ โอเคครับ อาบน้ำสองครั้งแล้วนะครับ ก็คือว่าพี่เลี้ยงพาอาบน้ำสองครั้งแล้ว นี่คือว่ารอบมาแล้วครับ ผมก็มาจบอยู่ตรงนี้นะครับผม พี่เลี้ยงพาเดินเข้าไปเลย พาเดินเข้าไปลึกๆ พาเดินเข้าไปลึกๆ อ๋อ เป็นปุ๋ย อ๋อ โอเคครับ ตามสบายครับ บุฟเฟ่ต์ พี่เลี้ยงพาบุก
แล้วให้อันนี้ก่อน เดี๋ยวก่อน
ก็ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ
ฮะ
เอาเลย เออ นะ
แม่บ่เขาอีก เดี๋ยวได้มีสุกนะสุก มา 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 มาพี่ มา มาพี่ มาพี่ มา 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 สุก เร็ว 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 นี่ บ่มาอีก
ไปแล้ว พูน พี่เลี้ยงอยู่พูน พูน พูน พี่เลี้ยงอยู่พูน พูน
มาพี่ เดี๋ยวจะพาไป มาพี่
ไปแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปทหารหนูหมอบหนูไปนะ
ไปใส่บ่วงหนูครับผม โอ้
เอาเลย อยากกินหยังเอาเลย อย่าย่างตามทีหลัง
เออ สวยงามมากเลย เก่งมากครับ หนูทองสุกครับ เก่งมากเลยลูก
เอามาสองตัวนี่ 4 คูณ 100
นู่นครับ พี่เลี้ยงดักอยู่ข้างหน้านะครับ สวยงามมากเลยครับ ภาพนี้ นู่น หนูพันล้านร้องหาแล้ว
อ้ายกอง อ้ายกอง
โอ้ย กินดิน อ้าว เดินต่อไป ต่อไป ต่อไปลูก ไป ต่อไป ต่อไป เป็นธรรมชาติลูก เอาเลย อ่ะ บัดนี้ก็สิไปแล้ว
ไปจ้อย บ่อยู่
ไปแล้ว ไปแล้ว
เรียบร้อย หมู่อื่นละเด้
ย่างอ้อมบ้าน 20 หลังเมื่อยแล้ว บ่แล่น ไม่เหมือนหนูพันล้านนะครับ อันนี้คือว่าเขาเดินแบบว่าสวยงามมากครับ นี่ครับ ทองสุกครับ ลูกพ่อหนุ่มสุรินทร์ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ อ้วนกลมเลยครับ นี่ครับ เดินแบบสวยงามครับ ไม่วิ่งเหมือนหนูพันล้านนะครับ นิสัยดีครับ ทองสุกครับ อ้าว
ปล่อยเลย
เอา เมื่อกี้ว่าให้เก็บขี้ช้าง
เหลือเต็มรถไถแล้ว
<laughs> อยากมาเล่น อยากมาเล่นนำ เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เก็บเอง บ่เป็นหยัง
โอเค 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 เดี๋ยวพี่เลี้ยงเขาเคลียร์เองนะ โอเคครับ อ่ะ ทองสุกมาลูกมา
มานี่มา มานี่มา
ชอบเล่นครับ อันนี้ก็จะเดินอุ๊บ นี่ไง สไลด์ให้โชว์ให้ดูเลย ไปหาแม่ ขึ้นฮอดแม่ มึงไปเล่นกับหน้ามา ทองสุกนิสัยดีนี่
มันนี่ก็สิไปหาพี่
อ้อนแม่แล้ว หมุนซ้ายหมุนขวา
ลองออกก่อน เขาสิเฮ็ดจั่งใดนี่
อ่อนแม่ นู่น นู่น เอิ้นน้องไปเล่นนำแล้ว
กินนมไม่ได้นะ
เรียกน้องไปเล่นด้วยครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห ทางฝั่งพี่เลี้ยงของเรานะครับ น้องออยนะครับ
กินนมไม่ได้
นี่ครับ น้องไอซ์เอาไปหาพี่เขาแล้ว พี่เขาเรียกแล้ว นู่น
อุ้ย
เสียงสะเทือนเลยนู่น พี่โมโหแล้ว
ล้านพาน้องมาหาแล้ว
นี่ครับ ฝั่งพี่เลี้ยงออยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ เป็นพระเอกในเลย วันนี้ เก่งมากครับ เก่งมาก เก่งมากครับ น่ารักมากครับ น้องออยนะครับ ครับ วันนี้ครอบครัวพังพันล้านนะครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหันไปหาน้องๆ นะครับ นี่ครับ ครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ